ห่วยเอา ร่มชูชีพมาลองมึงกันนะสนุก
เสื้อชูชีพ
โอ้บ่เสื้อชูชีพ
พี่น้องอย่าเข้าใจคิดว่า รถวินเด้อพี่น้อง
มาเสื้อยีบูดกัน
แบนจัดบ่
เอ๊ะพี่น้องเบิ่งกัน เป็นปลาคุยลามตัวหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม ว่าเรามาลงยามมองครับมาซื้อไว้เมื่อเช้านี่นะครับว่าง3 โมงเช้า ซื้อไว้หนองสองห้องเส้นหนึ่งแล้วก็อยู่หนองกุดกว้างเนี่ย2 เส้นครับ3 ผืน
เอ้าแต่งชุดบ่ติน่ะ
มากับยายฝางได้มือนี่ เป็นอะไรเนาะ
จักแล้ว
แต่ว่าน้ำมันเลิกจังไหมครับพี่น้อง เบิ่ง
เบิ่งชุดพ่อน้อยเด้อพี่น้องได้ชุดใหม่แล้วเด้อ
ทางเหลือสันนี้ได้เนาะ
สีแดงจัด ใส่อีบูทลงก็ได้แม่นบ่
ตอนมาซื้อมีที่ไทยทำมาเบิ่งครับพี่น้องออกมาผู้เดียว ห่วยเอา ร่มชูชีพมาลองมึงกันนะสนุก
เสื้อชูชีพ
โอ้บ่เสื้อชูชีพ
พี่น้องอย่าเข้าใจคิดว่า รถวินเด้อพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ ให้พ่อน้อยพาไปไสก็มาเอิ้น
ล็อกดีๆก่อนเด้อพี่น้อง
พ่อใหญ่สมจิตเห็นลงเด้อนะ
เราเอามา ลงหนองกุดโกงอยู่พระเยซูสมจิตหอยมันสายมันปีนบ่เถอะ
มันมีแม่นซื้ออันนี้น่ะแหม
นี่มันยังละแม่น
ซื้อมาแตะซีเลอร์เราก็สิว่าอีหล่าหามาให้ลงกันน่ะเราก็สิว่า เอ้าว่า ไปลงมันกันน่ะเฒ่า
นี่เดี๋ยวเอาถุงเสื้อปลาก่อนไหม ละเฮ้อเลยได้ครับพี่น้องเรามีเสื้อไว้เด้
ก็ใช่แล้ว
เคยเสื้อไว้ตอนนั้นเราฮ้อนยังมื้อเช้าเน่าเบิด มีเป็นตาเอาครับ ละเฮ้อมือพร้อม
ก็จังซั่นตัว ไปบัดนี้ ลงทานนี่บ่
เออท่านี้ละ
ทางงามๆ
ก็เลยยามจะเจนี้แล้วก็ไปหาลักนั้นแล้ว ตัดไปพุ่นบาด แทรกขึ้นไปกลางหนองพุ่นละป้อมขาวๆที่เดียวเห็นละพี่น้อง
ไปว่าต้องห่วงพ่อน้อยเด้อพี่น้องว่าทีนี้
แต่ว่าแถวนี้มีเลิกเหรอครับ ซื้อไว้แถวกลางๆแล้วครับเลิกถึง
ลูกสาวเราจัดให้
ข้าวคือมีตีนึงนักเนาะเส้นเนี่ยถืออยู่บ่ล่ะ
จักแล้ว
พี่เลยถุงแยงโอ้พี่
อ้าฟ้าอยู่บันไดก็ได้ เอ้า
<coughs>
เป็นตาได้พ่อหมกพ่อกีบ่
จักเดียว เอาเบิ่งนี่ละ
ถ้าเบิ่งพี่น้องพ่อน้อยที่ปลดขึ้นมาให้เบิ่งปลดเอาเลยพร้อมบ่เฒ่า
นะเบิ่งแต่แล้วเหตุการณ์มันว่าแต่เหตุการณ์
ก็จังว่านั่นล่ะ
ว่า พ่อถูกมาในความพร้อม
ได้พอโตอยู่บ่
สองตัว
ฮะ
สองตัว
<laughs> พ่อใหญ่น้อยกำลังลอยอีหลองอีหลองขึ้นมาพี่น้อง
โอ้กินดีเว้ย
เราได้ สำบายละลุยน้ำลุยโคลนก็ได้แล้ววะทีนี้
ปลาป้อนพวงคือมีอยู่ว่ะ
ด่างมองห่างโพดละมะ
5 เส้น ด่าง5 เส้น5
ถ้าไปรุ่นน้องกุดกว้าง ดีแล้ว
กำลังเข้าฟังอะไรพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วเด้ได้สองตัว
โอ้
ปิ้งอิ่ม
ไฟลามทุ่งบ่ได้ยังคือควัน
ฮะ
ไฟลามทุ่งบ่คือควันยัง
บ่ไอ้จ้อยเรามาจูดเหรอมะ
เออมาอยู่ข้าบ่
เออเรามาจูดใบใหม่ถ่าลุงแก้วเหรอมะ แล้วจังใดล่ะบ่ฮู้
บ่
ลุงแก้วให้มาจูดให้เหรอมะ
โอ้ดีเว้ย อารมณ์ชูชีพนี่
เสื้อชูชีพ เอิ้นบ่เคยถืกจักเที่ย
<laughs> ค่าชูชีพ โอ้ถึงพื้นระบาดนี่
<laughs> ปีนี้บ่ได้เก็บผักบุ้งเลยเนาะเฮาเนาะ
ถึกสองตัวพี่น้องเลย ด่างบักเงา ปลาดุกตัวหนึง กับปลาคุยลาบตัวหนึง เด็
ได้ปลาดุกบ่โอ๊ย
ดินลุกๆอยู่นี่
อ้าวแล้วแลงอยู่ตัวสองตัวมันดังห่างมองห่าง
มีแล้วแรงย้อนได้ซ้ำนี่
เฮาก็จ้ำถูจ้ำทูดแล้วเนาะ
ต้มป่น
จักแล้วจักต้มอิหยังปลาดุกตายบ่
ตายแล้วปลาดุกหั่น
เออ
โอ้คือแต่เมื่อเช้านี่บอสนะ อีบูดก็ทอดทิมแต่อยู่ปุ๊พี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาเสื้ออีบูดก่อน
แบนจัดบ่
ห้อยสิเลยเนาะปวดบันนี่เด้ครับพี่น้องเบิ่งกัน เป็นปลาคุยลามตัวหนึ่ง
นี่
แล้วก็ปลาบูตัวหนึ่งครับ
ปลาดุก
ไข่ต้นมีเนาถือแล้วละตายขึ้นหัดเจอมัน
ที่เลิกปลาบู ที่เลิกปลาบู
ไม่ได้ปลาบูได้ปลาสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาคุยลามตัวหนึ่ง
ก็ว่าปลาบูค่ะมั้ง
ไปหามงปดก่อนพี่น้องบัดนี้ปดแล้วก็เราไปหนองกุดกวางเด้อครับถ้าไปลุ้นพุ่นนะครับบัดนี้หนองกุดกวางพุ่นละ
ไปกุดกวาง
ระวังโกดระวังเกี้ยวด้วยครับ
เขาเจ้ามาถิ่มตัวเนาะ
มาฮอดหนองกุดกวางอะไรครับพี่น้องบัดนี้ ปลาบอนดีดีมันถือด่างบ่เนาะท่านผู้ดัก
ไปไป
ปลาคือฮาวแถว
เออ
<laughs>
<laughs> จังหาวจังใดดอก
ต้องไปลุ้นกันนะบาด
ปลดไปนำได้อเถอะ
นี่สิเหลือละถุงโอ้ยพุ่นเนาะ
อันนั้นก็เอาไว้หั่นแล้วจะไปจกออกดูหลาย
<laughs> แล้วมีที่ใส่ซื้อดอกครับอยู่นี่น้ำพอดีเพ่งข้อครับพ่อกระเทือน ถ้ามันเลิกอีดีพอน้อยก็ยังละใส่ครับ กลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์
พัก เอาอย่างหน่อยเถิงแล้วพี่น้องเอ้ย
เลย ไปซื้อใหม่
ไปเสือใหม่
แต่ว่าละฮื้อคืนเดียวคืนนึงว่าละมีฮื้อมัน
มีรถเถอะ
เห็นปลาตัวนึงมันบอนใหญ่8 เซนเสือไว้นี่ทำทันเถอะเบิ่งมันบอนนอนมัน3 โลมือเช้านั่งเบิ่งอยู่
โอ้ย
ปลาตองไก่เนี่ย
ลงหม่องใดนี่
ฮะ
ลงนี่บ่
เราไปลงทุนแต่ว่า นี่ ถ้าแย่งกับพี่น้องเบิ่งจุดนี้แล้วยังละเห็นฮะมันชื่อปลา
แง่งทั้งเทิงพุ่นแล้ว แดดกระดอเนาะ พ่อน้อยที่ลงยามมองแล้วเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ทางพุ่นกับลูกหลานบ้าน มันกุดฟังแดงบ่ ค่ำแล้วมื้อนี้
ปลาเพิ่นนั่น
พี่เลอ
โอ้โห ตองตายแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
<laughs>
ตองตัวใหญ่เติบ ให้โคโล
ตายไหมหรือตายเก่า
ตายไม่อยู่ คือวัง3 โมงเช้า ตายไม่อยู่ แข็งกีดี ปลาตองพี่น้อง
<laughs> ตาเหลี่ยมมาแล้ว <laughs>
เอาถุงก่อน
ไปไป ขึ้นมาจังให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ดอก
เสือไว้นี่ละ
หาวด้องด้องบ่
ขาได้ยังมีชื่อมองชื่อดัง ปลาตองสองตัวพี่น้องเลย
สองปากนะแม
เออ
ปากละโตบ่
คือ ปากอสู มีผืนนึงมีฮื้อเลยเสือไปหันละมืออื่นพอได้ลุ้น ห้ามถือไปไทยใหญ่คือ เลยมีฮื้อ ปลาบอนดีอยู่คือมีติดด่างว่ะ ไล่ด่างล่างด่างจังไรก่อน
เอาล่าง
โอ้น้ำมาจับก็พอได้ปลดไปดอก
เอาไปปลดเฮียน
ปลาตองสองตัวพี่น้องเอ้ย
<laughs> คือแย่งเห็ดพอบ่
อยู่พุ่นก็ได้สองเป็นสี่
อือพอดีแล้วแรงเด้อ
ก็ได้ปลาสามสี่ตัวมัน
อยู่หม่องบวงอีหยังบ่อนลูกกบบ่เฒ่า
ฮะ
แกหน้าลงโถน่ะ
อะไรก่อน
บ่อนยุบยุบอยู่แหม
ฮะ
แกน่ะหน้าลงโถน่ะ
ปลา
ลูกกบหรือปลา
ห่วยจักแล้ว ไปเบิ่ง ลงไปงมมาลงไปเลยฮะ
บ่เด้บ่อนน้อยๆคือลูกกบลูกหยัง
บอนมีไงบ่
บ่บ่อนน้อยๆคือลูกกบคือหยัง
เทน้ำมันจะเกิบ
เฮ้ยหยังบ่
มันปลาซิวบ่เท่า
บ่นะปลาทิวมันก็สิบ่เห็นหัวอยู่บ่
บ่
ปลาทิวมันขึ้นไปอยู่บ่
ไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งยายปางว่าลูกหวกมันก็เลยล่ะวะ เด้ครับปลาก็ได้สิเลยล่ะ <laughs> ปลาสี่ตัวครับ ปลาตองสอง
ดี
ปลาดุกตัวหนึง แล้วก็ปลาคุยล่ามตัวหนึง มันบอนอยู่แถวเลยล่ะ
พูดแล้วแกหม่องไม้ยูคาพู้นแหม
โอ้ไปเบิ่งกัน ไกลไว้นี้ละนี่ก็ได้
ตายตัว ผู้ใดแน่ใส่ทางนำมัน
เดี๋ยวอันนี้ป้อนเขาถุงกับสนาม
ข้อยว่ามันเป็นลูกกบน้อยลูกเขียดลูกอิหยัง เป็นตาสอนดีดีเด้อ
ข้างหน้าเขาก็สลิงมา
ยุบยุบอยู่แหม
มุมับมุมับอยู่บ่
เออคันปลาอั่นซิวมันก็ต้องเห็นหัว
เป็นหวก พบหวกเขียดน้อยได้การนี่เอาไปหมก
จังว่านี่ล่ะ
น้ำข้างหลังได้บ่เถอะ
พี่เลอ
มีกับตามมัน มันจะไปทางนั้นได้แสน
ข้อยลงหันเด้ว่าหัน
แม่นบ่
นี่ลงดอนนี่
โอ้ยปลาซิวอันนี้
ฮะ
ปลาซิว
หันแหม ยุบยับยุบยับปลาซิวบ่
เออ
มันขึ้นมาได้อยู่บ่ปลาซิว
มันตอดพระใหญ่รถกับว่าอยู่ต้นขามนั่นนั่นนั่นเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
ที่เลอที่เลอ
นั่นน่ะแย่งพี่น้องเบิ่งดู
ห่วยข้อยคือมาไกลแท้คัน
เด้
ฮะ
ใครตัวเมียหูตาเพิ่น
น้ำมันนั่นก็แม่นบ่นั่นน่ะ อ้าว
หอยมาเป็นเอาเลือบาดนี่เป็นดัง
พอกันย่างงอกๆลงนั่นน่ะ
เป็นดังเป็นดังอยู่พี่น้องใครอยู่มีหยุมเซอ
โอ้ยเดี๋ยวมันได้แล่นเนาะ
แต่มันนั้นหลงทีบเลยแหละเจ้า ได้หอดปลาลูกคอกคนได้ปลาลูกคอกน้อยเห็นหมู่นึง
กินนู่น ฮะ
อยู่ข้างหน้าลงโถฮะ
นี่ไหม กินนู่นบ่คักมันหยังเด่น
โอ้ยคักกระเพื่อละกามาต่อย เตียนลายปะนี่ นี่แหละที่มันตอดลงรถนะ
อันนี้แหมเป็นเครือน่ะบ่เฒ่าหั่นน่ะบินแล้วบ่ที่นี่
นั่นแหละ น่ะ
ข้อยก็ไปงอกๆลงไปหั่นล่ะ
ยับไปเด้อ
โอ้โกย
มีอยู่ป่านะมันบอนป่าใหญ่ก็ได้
ปลาซิวบ่เฒ่า
ทั้งปลาซิวทั้งปลาคอ อันนั้นเลยละกาลงไปงม ดีไม่ดีได้หาปลาดุกผลละ
งมเบิ่งกันน่ะไป มันบ่อนอยู่เด้หั่นน่ะ หั่นน่ะ
มีกาลงไปแล้วพี่กระเบิงเนี่ยเป็นแผงอยู่นะ
เอามันอยู่ทางเทิง
โอ้เตียนนั่นยังมาแพร่พันธุ์คักแต่ว่า อันนี้ก็แม่นอีนะ
โอ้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 เจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
ได้ไปคูมองพี่ด่ะกู
ฮะ
ไว้สูงๆพุ่น
เจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
ว่าเพื่อเราหูจักก็ได้ยินแต่ลุงรถเว้าเหมือนนั้นแตนตอด อยู่กกขามนี่เราอะ จักหั่งมันอยู่มองเลยมีเห็น
ไปคัน หั่นน่ะมันบ่อนใหญ่แท้ดอน
นี่ดิหั่งนึงก็ต่ำๆหั่งแตนพี่น้อง
โอ้ ยยายปางก็มางอกๆอยู่นี่ล่ะ
ไป มีชู้ละ
เอ้า ไป
500,000ตอดยาก
กลับบ้านทนแล้วบัดนี้ เมื่อเฮือนเมื่อซ่านตัวเอ้า
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง นกเจ้าลงหากินคือตัวโยน อยู่เฮนาเท่าแก่มีเด็กเราสวนอ้อยเพิ่น บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องแดดแจ่มๆตะเงียนจะตกขี้ดินละ
ให้หน้า ให้หน้าอือ
ตะเงียนกำลังหลับไปไหม
ทางพุ่นผู้ใดคัน
ฮะ อันนั้นลูกป้าแซมบ้านฟังแดง เรามาซื้อประจำ
บ่
เมื่อวานถือดีได้เราว่า มองที่เลย ซื้อไปขายได้เงิน300เพิ่น
เออ
แต่มื้อนี้มีค่อยถือครับพี่น้อง
อืมเราก็บ่ได้คือกันบ่
จักเล็กน้อยพอน้อยได้ก็ได้ คือยกก็เห็น ปลาตองก็ตายซ้ำมีได้ปลาสดเด้พี่น้อง แต่มีข้างในเน่าหรอตายยังดำปื้อๆอยู่
ปลาทวดอยู่เด้ตัวหนึ่ง
ปลากุยล่ามปลาดุกตายเบิด
ไป
พอได้ลาบน้อยอยู่ที่ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเอามายามมองยามดางกับแม่ปางครับได้ปลาซี่โตครับมัน
เหยียบมันแตนเอาทัน
ขอบคุณหลายๆครับเราไปนั่งอยู่เตอคบไม่เตียนโอ้ยเกือบเนาะเดี๋ยวจับกล้องเถอะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้องจังหน่อย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอย่ามันแตนตอด
ไปกลับหอบ้านเด้อครับพี่น้องบ้าน
ไป